กาญจนบุรี คึกคัก สงกรานต์ชาวมอญเริ่มแล้ว บรรยากาศท่องเที่ยววันหยุดเทศกาลสงกรานต์สังขละบุรี นายอำเภอ ผู้กำกับ ร่วมขบวนแห่พระแก้วขาวจำลอง ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวสรงน้ำขอพร ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณสะพานมอญและชุมชนชาวมอญบ้านวังกะ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอสังขละบุรี นักท่องเที่ยวจำนวนมาก ร่วมทำบุญใส่บาตรวิถีมอญ และเลือกชิมอาหารพื้นเมือง ซื้อสินค้าที่ระลึก พร้อมทั้งเดินชมบรรยากาศยามเช้าบนสะพาน ท่ามกลางอากาศยามเช้าที่เย็นสบาย โดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาเป็นครอบครัว ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด นอกจากนั้นยังมีนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาเชื้อสายมอญ จากพื้นที่ใกล้เคียง อาทิ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม กรุงเทพมหานคร และนนทบุรีจำนวนกว่า หนึ่งพัน คน เดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่ เนื่องจากไม่สามารถเดินทางกลับไปร่วมงานสงกรานต์ในบ้านเกิด หรือประเทศเมียนมา เนื่องจากปัญหาการเดินทาง และสถานการณ์การสู้รบระหว่างทหารเมียนมาและชนกลุ่มน้อย ตามแนวชายแดนที่ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้แรงงานเหล่านี้เลือกที่จะเดินทางมาเที่ยวที่นี่ เนื่องจากมีบรรยากาศ วัฒนธรรม การแต่งกาย ประเพณีสงกรานต์ที่คล้ายๆกัน เพื่อความคิดถึงบรรยากาศสงกรานต์ที่บ้านเกิด หรือประเทศเมียนมา ส่วนบรรยากาศสงกรานต์สังขละบุรีเริ่มคึกคัก ประชาชนเริ่มออกมาเล่นน้ำท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุ เกือบ สี่สิบ องศาเซลเซียส ในช่วงกลางวันและบ่าย โดยวันนี้ชุมชนกะเหรี่ยงสังขละบุรี ร่วมกับวัดศรีสุวรรณ อำเภอสังขละบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมแห่พระแก้วขาว พระพุทธรัตนสังขบุรีศรีสุวรรณ องค์จำลอง รอบเมืองสังขละบุรี เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้สรงน้ำขอพร โดยมีพระครูกาญจนสุทธิคุณ หลวงพ่อโจละ เจ้าอาวาสวัดศรีสุวรรณ ซึ่งเป็นพระภิกษุชาวกะเหรี่ยงที่ชาวอำเภอสังขละบุรีเลื่อมใสศรัทธา ร่วมขบวนเพื่อพรมน้ำมนต์ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันสงกรานต์ โดยมีนายสุทธิพร ศรีวเวชพิกุล นายอำเภอสังขละบุรี พันตำรวจเอกไพฑูรย์ศรีวิไล ผู้กำกับสภ.สังขละบุรี ข้าราชการ ประชาชนชาวสังขละบุรี ร่วมในขบวนแห่ในครั้งนี้ ทั้งนี้ สงกรานต์ปีนี้ บรรยากาศไม่ค่อยคึกคัก เนื่องจากอากาศที่ร้อน ประกอบกับประชาชนส่วนใหญ่เลือกเดินทางกลับภูมิลำเนา ข่าว news24 กาญจนบุรี ปีชาไรวาริน รายงาน